แอดไม่ต้อง เราออก มาสูดบรรยากาศ
กลิ่นที่อะไรเน่าๆวะ
พี่ก๊อฟสดเหรอวะ
เป็นอะไรเน่าๆวะ
วันนี้เอาไม้เหรอไม้
ปลาไก่ไง
ตัดไม้ลงเหรอ ใช่ไม้มั้ง
กินปลาไก่
สวัสดีครับวันนี้ก็ทีมงาน RT Fishing Gang นะครับวันนี้ก็
ต้องเห็นต้องเห็นป้ายเรือมั้ย
เป็น ไม่เป็นไรก็วันนี้เรา มากับ เรือเตลานะครับมาตกสี่คนนะครับวันนี้ คลื่นค่อนข้างแรงครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับวันนี้ ทีมงานจะอ้วกหรือว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลายังไงเดี๋ยว ไปติดตามกันครับ เอามาแล้วครับมาแล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ปั่นครับ มาแล้วเถียงครับ กี่ตัวหนึ่งสอง
ไหนโอ้
สามสอง
ปลาทูครับปลาทูของแท้สองตัว
อืม
ครับมีผลงานครับ
คนภาคมาตกรอบนี้ อืมไซส์กำลังกินเลย ปลาทูแมว โอ้ย อ๋อครับต่อ เฮ้ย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 ตอนนั้นตอนนั้นไปแล้วเว้ย
ไหนไหนไหนวางไว้ก็กินหน่อย
เออ
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
กี่ได้ได้ของผมเกี่ยว อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้โห
อยู่เฉยอยู่เฉย
เย็ดแหมม
นี่ลายนี่ลายนี่ ยังกินมีปลาอยู่ใช่ไหมติดอยู่ติดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็ดออกครับ
ติดเลย
เพื่อความปลอดภัย ไอ้ เป็ดของตอนนั้นติดแล้วนะ
ไหนไหน
ใหญ่ครับ
สามสามสี่
ใหญ่ใหญ่ครับ
ไหน ใส่มาโชว์ให้โชว์นะ
เออ
เออ
ใหญ่ใหญ่
วางเลยครับวางเลย
เอาไปเฉยก็กิน ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเนาะ
จังหวะเรือมันโยกไง
เออให้เรือโยกให้ก็ได้มั้ง
โอ้โห ปลาอะไรครับนี่
วัวครับวัว ปลาวัว
แปลกครับได้ปลาแปลก
เรือแม่งก็โยกครับ อยากถ่ายก็อยากถ่าย ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยเนี่ย
อืม
มาแล้วมาแล้วไปดิไปไปไป
โชว์เลยตัวเดียว ตัวเดียว
ตาย เปิดมือ
เอาครับมาแล้วครับนายเชษฐ์นายเชษฐ์แย่งซีนเขาแล้ว
เดียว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  เอาไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งกล้องขวาหน่อย
ไม้ละตัวร้อยไม้ก็ร้อยตัว
กล้องขวาหน่อยกล้องขวาหน่อย
เอาครับหลังนี้ก็กินนี่แหละครับโอ้กินรอบเรือครับ กินกันทุกคนกินกันทุกคนโอ้นี่ปลาพวงปลาพวงโอ้ ระวังเกี่ยวครับระวังเกี่ยวกัน
มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว
เอานี้ก็มาแล้วครับโอ้ ต่อเนื่อง
เอาเทศพันประเทศแล้ว
เอา
เทศตลาดชีพแน่นอน ดูทรงแล้ว มัว ปล่อยขึ้นครับปล่อย ปลาก็กินเบ็ดกระพันครับผม
พันครับ
ปลาก็กินเบ็ดกระพัน
ว่าชุลมุน
โอ้เข้าห่วงพอดีเลย
โอ้พันกันเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไป เรือจับปลา
ครับฝังก็กินนะครับ อ๋อหลุดแล้วพ่อใหญ่เชษ
ฮะ
นี่นี่ตอนนั้นนี่นี่นี่มาดูตอนนั้นนี่ ดูตอนนั้นที่
โอ้ ปลาพลวงปลาพลวง
ตอนนั้นไม่ได้โยกอะไรนะแกปล่อยเรืออะไรอย่างเดียวนะ
ไปนอนเถอะงั้นนะ
โยนมาเลยโยนมาเลย
โอ้ป่าซ้ายกำลังมาเว้ย
สภาพทีมงานครับ
อืม ว่า
ทีมงานนอนน้อย
ถ่ายคนนอนหน่อยถ่ายคนนอนหน่อย
<laughs> นี่มาตกมาตกหรือมาทำอะไรครับวันนี้ มาพักผ่อนใช่ไหม พักผ่อนเต็มที่ครับ ล่วงไปสามศพ
ยังยังหักก็ตองอยู่เมื่อกี้นะ โอ้ยเนาะ
อาการเป็นไงครับอาการวันนี้
ไป ไปปีนปลายเขี้ยนนั่นสิเฮ็ดจังไดวะ
ฮะ
มา
อาการเป็นไงเนี่ย
อาการอาการเมาขึ้น
เมื่อสิบปีที่แล้วแม่ง
เอา เฮโล
เดินอยู่ปลายเคนเนาะตัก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 ปีห้าสี่
เอา
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
เฮ้ยมาเป็นลืมแล้ว
กี่ตัวแล้วครับนายเชษฐ์วันนี้
ยัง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 ไม่นี่ยังยังไม่ได้เลย
อย่าว่า
โน่นโน่นโน่นเดี๋ยวเกี่ยวแขนสั่นเลยสามสี่
เอา <laughs> ขึ้นมาคู่เลยครับ
เอาสี่เกี่ยวของใครวะเนี่ยเฮ้ยเอาตอนนั้นรอตอนนั้นแล้วเนี่ยเอาเอาเอาแล้วเอา เอา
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 มัวกันแล้วครับ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอา
<laughs> เอา
วันนี้ก็ละกู
โอ้ย ขึ้นมาขึ้นมาตอนนั้นขึ้นมา
โอ้
โอ้ยมัวแล้ว
ปลามันเยอะเกินวะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่เฉยๆเฉยๆ
ผมว่าครบทุกดอกอ่ะ
เสียงอร่อยถึกใจร้าย
โอเคไหม
ปล่อยคันไม่ได้เฉยก็กินใช่ไหมเนี่ยว่ามันโยกตามเรือ เอาฝั่งนั้นก็กินครับโอ้
ทีละปอด
พี่บ่าวพี่บ่าว
เต้เลยผมเนี่ย
ทำอะไร
นี่แหละ
อ๋อมันยากอะไร
อ้าว บอบอบออย่ามันเหนื่อย
โยนให้ถึงนะด้วย
โยนมาครับโยนมาเก็บโยนมาเก็บโอ้ตอนนี้
โอ้โหตะกร้า
ปลาเต็มเรือครับ ไม่ได้ใส่ตะกร้าไว้ กี่ตัวครับตาเชษรอบนี้
เต็มเต็มเต็มครับมีกี่ดวงเต็มหมดครับเต็มเต็มหมดเลย
ปล่อยไหมครับตัวเล็กเนี่ยปล่อยปะ
ไม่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 
ไอ้คันแดง
ตากแดดตากแดด
ตากแล้วคอมันก็แห้งแล้ว
ปลาปลาหายากครับกว่าจะนั่งเรือมาได้ครับนั่งรถมาได้ตื่นตีห้าครับ เบ็ดก็ดีครับปลาก็ดีครับ
เบ็ดยืมใช่ไหมเนี่ย
ไปยืม
ภาพมีอาการยังไง ไม่มีนะ
ของก็ดีครับของก็ดี
เอาลองดูครับไม้นี้เอา
เต็มเหมือนเดิมครับเต็มเหมือนเดิม
ไรขอให้ขยันตกนะ น้ำมันดันมาไกล แสดงว่าน้ำลงนะ
โยนลงหลุมพอดีไหมเนี่ย
ลงหลุมลงหลุม อ้าวทำไมเงียบอ่ะ
เงียบเดี๋ยวน้ำลงแล้ว นู่นน้ำขุ่นตามไปนู่นนะ
อ้าวน้ำขุ่นตัวนี่
มันลงมันลงน้ำมันลง
เอาน้ำอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้อง
เอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับอืม
เอาครับเต็มลำครับเต็มลำครับเต็มลำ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 ครับเต็มลำไม่ต้องกลัวครับเต็มลำครับ
กี่ตัวกี่ตัว
ไหนดูดิลองลองยืน
โอ้โหเต็มลำครับเต็มลำ
ไหนเต็มลำ
ใกล้กันเป็นครับ
เต็มลำ
อ๋อ
หมายยืมอ่ะหมาย
เบ็ดยืมกับมันหมานแล้วเบ็ดยืมเนี่ย
หมานหมานหมาน
หมายยืม
เต็มลำครับเต็มลำ ทำไมมีใช้เล็กวะ
เนี่ยน้ำสองสีชัดเลย
เต็มลำครับเต็มลำ
สองแล้วมั้ง
เดียว
นี่คือสุรเชษฐ์ครับแต่ไม่ใช่สุรเชษฐ์สายกระสุนนะครับสุรเชษฐ์จันยาครับ
ต้ม ต้ม ดอกเดียว
ไหนอ่ะนี่
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว เออ ไม่ได้เต็มพวง เดี๋ยวใหม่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 
ครับเดี๋ยวนั้น
นี่มันเบ็ดนรกนี่หว่าเนี่ย
ตายตายเก็บไปหมดแล้วตายปลา ลองเลือกตายเด็กเก็บปลาได้
นะนี่ตื่นมาเก็บปลาแล้วครับโอ้เจ้าคนนี้เขาเจ้าของเรือครับ นะต๊อก
ไปไปก็ เจอต๊อกละอา แต่ต้องเดินไปรับพวกเจ้าหน้าปากซอยแล้ว ไปเดินซื้อเหล้าไปตลอดทางนั่นน่ะ
นะครับนะเสือ ได้กันทุกคน
โอ้วแน่นอนจริง
นี่เทียบนั้นโอ้ได้แล้วครับโอ้
ปลาพวงปลาพวง พันอีก
แพ็คคู่กินแพ็คคู่
ตายแล้วเนาะ น่าจะเบื่อมันคันนี่แหละ
เขียวมาใส่ยัง เขียว
เอาครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ จอปาล์ม วัดดูกันครับจะได้กี่ตัวครับโอ้โหมีเถียงมีเถียง
มีเสียงมีเสียง
เก็บหมดครับลูกเล็กเด็กแดงช่วงนี้
ได้สวยอยู่ครับ
ปลาเราเกลื่อนเรือครับช่วงนี้ เอาดูพี่บ่าวอีกรอบ
อะไรวะวิ่งโอ้ ครับ
เฮ้ยไอ้ซากครับไอ้ซากโอ้โชยไอ้ไอ้ซีอ่ะอย่ามาใกล้ๆมันได้ไหมใกล้ โอ้โหครับ สวยครับ โอ้โห
วิธีปลดกันก่อนนะครับ
ชอปาล์มบอกว่ามีเถียงครับมีเถียง action คันครับโอ้ โอ้ใสสวยใสสวยมาเลย มีปลาแล้วครับตอนนี้ เต็มหลัว เก็บกันไม่ทันเลยครับตอนนี้
มาแล้ว มาแล้วยังไม่ทันได้สั่น มาแล้วโอ้ยอินทรีมาครับพี่น้อง
เออรอแล้วครับรอแล้วครับนะครับดูครับพีซี
อินทรีปั๊บครับผม ซี ซีครับผมซี ยังยัง ยัง ยังไม่พออีก
อื้อหือมาเป็นพวง
ไงครับกี่ตัวครับรอบนี้
ขอเป็ดมีหกตัวก็จัดหกตัวเลยครับผม
อืม ยังหล่อ โอเคครับปลดเลยครับ
นะ คนละหน้า ไซแร่ ตัวนี้ไซแร่ไซแร่แร่สด แต่น้ำจิ้มเตรียมมาวันนี้ไม่ได้ น้ำจิ้มเตรียมมากะจะจะจะกินสดครับวันนี้ไม่ได้กินแล้วทีมงานเมาเรือกินอะไรไม่ได้เลยวันนี้ เจอเจอเจอหักอย่างเดียวเลย
ปั่นจนรอบเฟืองเขาแตกหมดแล้วมั้ง
ก็พังวัดไปเลย
เอออะไรกันอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ มาเก็บปลาให้ไหน
เรียกมาจาก
ไหนไม่มาเก็บปลาให้เลยมาคิดถึงมานั่งเนี่ยมานั่งจริงเนี่ย มานั่งอ่ะตกอย่างนี้ ตายจะกินยังไงไวเนี่ย อืมเป็นหลัว ทีมงานห้าหกคน นี่ไซส์นี่ ได้กำลังแล่เลย ได้อยู่ประมาณสี่หลัวนะครับ คนตักปลายังบ่นคนตกจะขนาดไหน
ถ้ายังบน
ตักปลายังบ่นแล้วคนตกจะขนาดไหน วันนี้ถือว่าปลามันเข้าดีนะ หัวปลาเข้าดีดีกว่ารอบก่อนรอบก่อนได้ไม่ถึงสิบโลนะ รอบก่อนนี่ห่วงกินเหล้าอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูมาดูมาดูปลารวมของเรา ได้
ให้คุณ
นอนนอนทาบกองเลย
อุ้ย
เอาเหล้าไปนอนก่อนนะ
เชื่อไหมตัวเนี้ย
ต๊อกต๊อกโชว์โชว์กินดิบโชว์กัดกินดิบสักตัวไง
แข้งไก่ครับแข้งไก่ใช่ถ้าแบบว่ากลับมาเป็นๆเนี่ยเขาซื้อผมตัวละร้อย
ทำไมอ่ะ
ครับ
ปลาเลี้ยงยากอ่ะ
โอ้ยโอ้ยถ่ายรูปหน่อยวันนี้ไปหลงวะ
มันมีเยอะนะ
เยอะเยอะนะตัวพวกนี้
ใช่เหรอแข้งแข้งไก่นะ
รู้จักแล้ว
เขาไปทำอะไรครับ เขาเลี้ยงไปใส่ตู้ครับแล้วเขาก็พอเริ่มโตอ๋ออันนี้เนื้อนิ่มอย่างนี้ถูกแล้วพี่มันไม่เหมือนไอ้อินทรีนี่ครับ ได้พี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ
อ่าโอเคก็จบไปแล้วนะครับทริป ไตสีขนเตี่ยละอานะครับ อ่าเรือนาฟางนะครับก็จบไปแล้ววันนี้ก็ ทั้งคลื่นทั้งลมก็เกือบไม่รอดนะครับทริปนี้ก็ ก็เนี่ยผลงานวันนี้นะครับ นี่ก็โอเคก็ดูแล้วกัน ก็ วันนี้พอได้เยอะหน่อยครับ ก็มาลองกันดู ก็สนใจติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับอ่าไตเตี่ยละอานาฟางนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ ใต้คลิปไว้ให้ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนครับเมา เมาเมาทุกอย่าง
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายแน่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ถ้าเจ้านั้นหากัน ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนั่นนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมี